สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานไส้กรอกแดงห่อเกี๊ยวกับกรอบนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะไส้กรอกแดงห่อเกี๊ยวกับกรอบจ้ะเพื่อนๆจ๋าทานกับน้ำจิ้มมะขามเปรี้ยวๆจ้ะแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆจ๋าทานกับน้ำจิ้มมะขามแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะน้ำจิ้มมะขามจ้ามาทานด้วยกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไส้กรอกแดงห่อเกี๊ยวจ้าพร้อมกับน้ำจิ้มจ้ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆเห็นไหมเห็นเนาะถ้วยใสอยู่เนาะน้ำจิ้มมะขามจ้ะเพื่อนๆจ๋าไส้กรอกแดงทานกับน้ำจิ้มมะขามจ้ามาทานกันเลยนะจ๊ะของว่างจ้ะเพื่อนๆน้ำจิ้มฉ่ำๆจ้ะน้ำจิ้มฉ่ำๆจ้ะอร่อยมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไส้กรอกแดงน้ำจิ้มฉ่ำๆจ้าอร่อยแซ่บๆไส้กรอกแดงจ้ะน้ำจิ้มฉ่ำๆมาหาทานกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไส้กรอกแดงห่อเกี๊ยวจ้ะทานกับน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยจ้า พรุ่งนี้จ้ะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์แม่ไปขายอีกหนึ่งวันที่หน้ากองพันดอนเมืองจ้ะริมถนนจ้ะ แม่ขายอยู่ขอบฟุตบาทจ้ะเพื่อนๆจ๋า ใครอยากกินน้ำพริกพี่ยาคุณลุมมาอยู่แถวดอนเมืองไปอุดหนุนแม่ได้นะคะหน้ากองพันดอนเมืองจ้า แม่ขายอยู่ตรงขอบฟุตบาทริมถนนจ้ะ หรือแวะเจอกันไปพูดไปคุยกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะคะถ้าไม่อยากทานไม่เป็นไรนะ เราคุยกันด้วยใจจ้ะ ไส้กรอกแดงห่อเกี๊ยวกรอบๆจ้ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแชร์ให้แม่เยอะๆนะจ๊ะ กดไลค์ให้แม่เยอะๆนะดูคลิปแม่ให้จบนะ เกี๊ยวกรอบห่อไส้กรอกแดงจ้ะ อร่อยเวอร์ ทำเองจ้า น้ำจิ้มเนี่ยทำเองจ้ะ อาจจะอร่อยสู้ที่ร้านเขาไม่ได้เพื่อนๆจ๋า ที่ร้านที่แม่ไปซื้ออร่อยกว่า รสชาติการันตีด้วยลูกสาวแม่จ้ะของแม่ดูใสๆไปลูกสาวบอก แต่ต้องชิมก่อนว่าอร่อยไหมแต่แม่ว่าอร่อยอยู่นะ ไส้กรอกแดงห่อเกี๊ยวจ้ะเพื่อนๆจ๋า วัตถุดิบเหลือเราทำเองได้จ้ะ ถ้ามีเวลาเหลือวัตถุดิบเหลือบางทีแม่เสียดายประหยัดแม่ก็ทำกันเอง บางทีถ้าเหนื่อยมากๆก็ซื้อเขากินเพื่อนๆจ๋า อุดหนุนกันไปจ้ะ ไส้กรอกแดงห่อเกี๊ยวทอดกรอบๆจ้ะ น้ำจิ้มมะขามเปียกพริกป่นจ้ะ อร่อย อร่อย แม่ทานคนเดียวไม่หมดแต่ลูกสาวรอกินอยู่ อร่อย ลูกสาวแม่ไม่ค่อยสบายจ้ะวันนี้ ไส้กรอกแดงห่อเกี๊ยวน้ำจิ้มฉ่ำๆกันจ้าเพื่อนๆจ๋า ทอดกินเองที่บ้านได้เลยนะจ๊ะ น้ำมันใหม่ๆแป้งเกี๊ยวก็จะดูสีสดใส ไม่ดำ ไส้กรอกแดงเกี๊ยวกรอบกรอบ อร่อย ทอดเสร็จใหม่ๆกินใหม่ๆอร่อยลูก แป้งเกี๊ยวมันฟู แต่ต้องระวังนะคะ ความกรอบๆเนี่ยมันจะทิ่มเหงือก พรุ่งนี้แม่ไปขายของค่ะวันอาทิตย์ค่ะ น้ำพริกพี่ยาคนลุมค่ะ อร่อย เกี๊ยวกรอบๆห่อไส้กรอกแดงน้ำจิ้มมะขามเปียกจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า แม่เก็บไว้ให้ลูกทานบ้าง แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามคลิปแม่และดูคลิปแม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแม่พูดอะไรไม่ดีหรือไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ